สวัสดีครับพบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ นี่ครับ วันนี้อยู่ที่นครสวรรค์นะครับเรามาเอาเป็ดสาวนะครับเป็ดสาวที่ไข่แล้วนะครับอันนี้คือไข่เลยนะครับไข่แล้วนะครับ ใหญ่ๆอ้วนๆบึกๆนะครับเพราะว่า ชุดนี้เรามีใบสั่งจากสวรรณเขตนะครับฝั่งสปป.ลาวนะครับฝั่งสวรรณเขตนะครับ ก็เขามาเอาตัวผู้ อันนี้เราจะต้องแบ่ง เอาเป็ดตัวผู้ให้พี่เขาด้วยนะครับพี่เขาจะเอาไปทำไข่ เขาเรียกอะไรไข่เวียดนามนะครับไข่ที่กินไข่ตัวนะครับ ก็นี่นะครับ ก็คือจะคัดแบบนี้นะครับนี่นะคือใหญ่ๆสวยๆใหญ่กว่านี้ก็ นั่นแล้วครับใหญ่กว่านี้ก็นางงามแล้วนะครับ ใหญ่สวยกว่านี้ก็คือนางงามแล้วนะครับ อันนี้คือสวยๆงามๆเลยนะครับคือติไม่ได้เลยนะครับ ไว้ที่ตินะครับ แล้วก็คือ <coughs> พอเข้ามาเราก็จะคัดด้วยนะครับเราจะคัดก่อนนะครับ สำหรับพี่น้อง FC หรือท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อันนี้นี่นะครับพอเราเข้ามาแล้วเราก็จะคัดนะครับ ตัวไหนที่ดู หงอกดูขาวดูแก่นะครับแต่มันเป็นเป็ดสาวนะครับเราก็จะเอาไม่เราก็ไม่เอาให้ไปนะครับนี่นะ นี่นะครับคือการดูเป็ดสาวเนี่ยตีนบางๆอย่างนี้ครับนี่นะตีนบางๆอย่างนี้แต่เขาจะดูหงอกจะดูเหมือนแก่กว่าวัยนะครับแต่เราก็ไม่เอาเข้าไม่เอาให้ไปนะครับ ก็ดูยังไงก็เป็ดสาวนะครับแต่เรา ตัดความสบายใจก็คือไม่เอานะครับก็คือคัดออกอย่างนี้นะครับเอาที่สบายใจของลูกค้าเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นเป็ดสาวชัวร์ 100% อยู่แล้วแต่มันดูแค่ขนงอกเฉยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่เขามาคัดก่อนนะครับ คัดเพื่อที่จะเอาตัวเล็กแล้วก็ตัวผู้ออก คือตัวผู้เราก็จะเอานี่นะครับเห็นไหมคัดขาวนี่นะครับก็คือจะโยนออกนี้เลยนะครับ คือเราจะทำให้ถูกใจลูกค้านะครับ ดูตัวผู้ให้ผมด้วยนะ ตัวที่ดูแล้วไม่นั่นเราก็คือจะเอาออกนะครับเพราะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วทำให้ตามใบสั่งลูกค้านะครับจะได้ถูกใจลูกค้านะครับ ได้เป็นไรอย่างนั้นน่ะ <laughs> ได้สีนั้นได้ แค่ดูขาวๆไม่เอาแค่นั้นพอครับ สวยๆนะครับ ดูยังไงก็เลื่อมดูไงก็สวยนะครับเป็ดชุดนี้นะครับดูนะ นี่ครับก็คือเราคุยกันเข้าใจนะคุยกันรู้เรื่องก็คือคัดหงอกคัดขาวออกนะครับนี่นะครับ ตัวเล็กตัวหลอดอย่างนี้ก็คือหางเป็ดเนาะพี่เนาะนี่นะครับคือหางเป็ดนะครับเราคัดออกนะครับ ให้พี่น้อง FC และท่านที่ สนใจเกี่ยวกับเป็ดสาวได้ดูไปพร้อมกันนะว่าเราทำงานจบนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปยัดหรือไปอะไรไปนะครับทำก็คือทำให้จบนะครับได้น้องได้งั้นได้ผมมันดำอยู่ ถ้าดูที่แบบก้ำกึ่งเราก็คือเอาออกให้นะครับ ก็จับเลย นี่ตัวผู้นะครับ คือลูกค้าต้องการนะครับไปทำไข่เชื้อนะครับตัวผู้ นี่นะครับเล็กๆที่เขาก็นั่นอยู่แล้วนะครับเล็กๆนี่นะนี่นะ ขนไม่เต็มไม่เรียวเขาก็เอาออกนะครับ เราไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับเอาง่ายๆแล้วก็เอาให้สบายใจของลูกค้าเลยนะครับ เฮ้ย <laughs> จะได้ถึง50ไหมตัวผู้ ไม่ถึงครับ อันนี้ก็เล็กใช่พี่หรือไง อ๋อไม่ร้อง <laughs> นี่นะครับ ตัวที่ดูไม่ดีไม่เด่นเราก็คือเอาออกนะครับ เอาสวยๆเลื่อมๆไปให้นะครับ ยังไงก็ ฝากทางพี่น้องสป.ลาวถ้าที่อยากได้นะครับราคาคือคุยกันได้เลยนะครับอยากได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้นั่นนะมันแพงที่ภาษีบ้านท่านนะครับภาษีบ้านท่านก็จ่ายเอาเองนะครับ มันไม่ได้แพงที่ตัวเป็ดนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ผมเบอร์ WhatsApp นะ0872282121นะครับก็คือติดต่อมาได้เลยนะครับ สำหรับ พี่น้องฝั่งสป.ลาวที่เล่น WhatsApp ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับ น่าจะจบนะครับ สวยๆนะครับก็คือเราคนให้ดูหมดนะครับตัวที่ไม่เด่นเราก็คือไม่นั่นนะครับ น่าจะโอเคหมดทุกตัวนะครับขนเลื่อม ตัวใหญ่ บึ้ก ไอตัวที่โยนออกไปมีตัวไข่ใช่ไหม <laughs> แต่พรุ่งนี้ ได้อยู่แล้วใช่ไหมพี่100 ฟองอ่ะ
อ๋อ
นี่นะครับ
200 กว่าแล้วเมื่อเช้าครับ
เมื่อเช้า200 กว่าแล้วพี่แต่วันนี้กินมา3 ชั่วโมงใช่ไหมกิน3 ชั่วโมงแล้วเข้าเล้านี่น่าจะได้บ้าง100
ยังไงไม่ลดยังไงก็หลัก200อยู่แล้วครับ
ไม่ลดใช่ไหม 200อยู่แล้วเอา100 เดียวพอแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องงานมากเดี๋ยวพี่เขาดีใจเกิน
ประกันเลย รับประกัน200
พี่เขารับประกัน200นะครับก็คือ พี่น้อง FC ฝั่งสปป.ลาวคือรับประกันได้เลยพรุ่งนี้นะไข่ในกล่อง200 ใบนะครับเจอกันที่หน้าด่านชายแดน มุกดาหารนะครับ ยังไงท่านได้อยู่แล้วไข่200 ใบนะครับชุดนี้เราจับข้ามฝั่งลาวสวรรณเขตนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ฝั่งนู้นอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะครับท่านจะเอามากเอาน้อยก็ลองพูดคุยกันถ้าผมคุ้มค่าใช้จ่ายผมจัดการให้ท่านได้อยู่แล้วนะครับ ราคาเป็ดไม่แพงมันแพงที่ค่าภาษีบ้านท่านนะครับ ค่าเอกสารส่งออกมันสูงนะครับ มันไม่ได้สูงที่ราคาเป็ดนะครับ เรื่องราคาคุยกันเลยแล้วก็ภาษีท่านจ่ายเองนะยิ่งสบายนะครับ ก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ 0872282121 นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราจะจับเป็ดแล้วเนาะ เสร็จแล้วครับพี่ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมทำไว้เท่านี้ก่อนเนาะเอาไงท่านที่ อยากได้ก็ติดต่อมาแล้วกัน เอาเปิดเลยครับ นี่นะครับเราจะเปิดแล้วก็เราจะไล่เข้าไปจับนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบนะครับทำไปเรื่อยๆเวลายังเหลือเยอะ ครึ่งหนึ่งไหมพี่ ครึ่งยัง เดี๋ยวน้องครับเปิดตรงนี้หน่อย ไปลูกไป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  ไปไป ไปไป นี่นะครับเราก็คงจะไล่ไปจับตรงนู้นนะครับ อ้วนดีเนาะสวยอ้วนเนาะบึกใหญ่ไปลูกไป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  เอากล่องฝากล่องเอากล่องขึ้นก่อนไหมเอาไม่เป็นไรครับเอาไปที่แล้วงั้นนะ
ผมว่าจะบล็อกได้เลย
ดูนะครับ อ้วนๆใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับตูดหย่อนๆนะครับ อ้วนๆบึกๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทยอยจับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวยางก่อนมั้งพี่ก่อนแล้วยอด ยางก่อนมั้งพี่ก่อนเข้าเดี๋ยวอีก1 นาที อย่างไรมาพี่วันไรมาดูนะอันแดงไหมเปิดไอ้แล้วนะ ลางก้นไหมจบเปิดลางก็แล้วเรายังเอาซ่อน
แค่สามก็ดีมัน
นี่นะครับเราก็จับอย่างนี้นะครับ จับมือละ5นะครับใส่กล่องละ15ตัวนะครับอันนี้นะครับ จะได้หลวมๆพอดีพอดีนะครับ ดูนะครับอ้วนๆบึกๆเลยนะครับใหญ่นะ นี่นะครับ ไม่ว่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวที่อยากได้เป็ดก็ โทรมาได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ท่านจะเอาแบบไหนโทรมาสั่งได้0872282121นะครับ เรามีของพร้อมส่งนะครับ
1 2 3
ยกท่อนละเส้ล่างไหมยกท่อนเทิงท่อนไป เราว่าวกท่อนขึ้นไปท่อนขึ้นไป
1
เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมทำให้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมเป็ดขึ้นรถก่อนนะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ